สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันแบบเต็มๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะลงทำการแข่งขันกับอันอาลีในวันที่ ยี่สิบหกนะเป็นทีมแกร่งจากซาอุดิอาระเบียแต่ก่อนอื่นครับพูดถึงเรื่องราวการประกบคู่ของศึกฟุตบอลลีกคัพบ้านเราโดยได้คู่แข่งขันสี่ทีมนะฮะลำพูนวอริเออร์เจอราชบุรีหนองบัวเจอบุรีรัมย์ไม่แน่นะเอออย่างราชบุรีถ้าเข้าไปเจอบุรีรัมย์อีกครั้งเนี่ยอาจจะเผด็จศึกบุรีรัมย์ได้อีกก็ได้ใครจะไปรู้ว่าราชันมังกรอาจจะได้กลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยรางวัลมาประดับบารมีโค้ชโย่งฟ้าลิขิตโค้ชของราชบุรีครับถึงขนาดบอกว่าเข้าชิงสองครั้งยังไม่เคยเป็นแชมป์อยากเป็นแชมป์สักครั้งฟ้าลิขิตมันแน่นอนอยู่แล้วเออกลายเป็น signature ของแกไปนะเออคำว่าฟ้าลิขิตที่คนโปกฮาแกนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วแกเอาคำนี้มาเป็นแรงบันดาลใจนะฮะทุกวันนี้ราชบุรีไม่ต้องรอฟ้าลิขิตเล่นโคตรดีนะยิงบอลถ้วยยิง เจ็ดหนึ่ง ยิงโอ้โห เจ็ดสอง อะไรเงี้ยยิงโคตรเยอะเกมรุกโคตรดุดันนะฮะอันนี้ต้องชื่นชมไปที่การทำทีมนะทางสตาฟแล้วก็เฮดโค้ชของราชบุรีด้วยแล้วผลงานไปที่ประจักษ์ครับการเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอลลีกเท่นะเออมันเป็นอะไรที่ดูหล่อนะปิดในบ้านด้วยแล้วทำให้แบบว่าแบงคอกมีลุ้นในการลุ้นแชมป์ทำให้ไทยลีกมันสนุกขึ้นจนถึงขนาดแบบว่ามีการได้เอาผู้ตัดสินนะมาตัดสินไทยลีกนัดสุดท้ายนะผู้ตัดสินจากต่างประเทศซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะข่าวก็ตีไปอย่างในฟุตบอลอาเซียนเนี่ยก็บอกว่าสมาคมเนี่ยโหจัดเตรียมนะโค้ชเกาหลีญี่ปุ่น ยู เอ อี ฮ่องกงมากันครบครับลีกนี้ไม่ธรรมดาแต่ก็มีการพูดถึงนะทั้งฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกันเยอะในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยว่ามันใช่จริงๆหรือส่วนตัวมองว่ามันก็โอเคดีแต่ผู้ตัดสินไทยต้องทำการพัฒนาด้วยนะนั่นคือการแก้ปัญหาประธานราชบุรีเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องผู้ตัดสินต่างชาติสโมสรอาจจะต้องการความน่าเชื่อถือผมมองว่าผู้ตัดสินไทยกับผู้ตัดสินต่างชาติก็ไม่ต่างกันเรื่องจับสลากทุกสโมสรโอเคเพื่อแก้ปัญหาที่บางทีมได้แต่ผู้ตัดสินคนเดิมนะอันนี้เสียฟุกบอกก็มองว่าไม่ต่างกันสำหรับผู้ตัดสินไทยกับผู้ตัดสินต่างชาติเขาก็เห็นด้วยการจับสลากอยู่แล้วนะแต่ฝั่งของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยเขาก็บอกว่าการเอาผู้ตัดสินต่างชาติมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการตบหน้าองค์กรเลยนะเพราะการหัวกันมีมานานแล้วเอากฎหมายเล่นให้มันกลัวบางทีมผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าไม่เคยได้มาทำหน้าที่เลยต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดแต่ครั้งนี้มาดามแก้ปัญหาด้วยแบบนี้ก่อนนะผู้ตัดสินไทยมาปรับปรุงมาพัฒนากันต่อไปอย่าให้มันค้านสายตานักบางจังหวะมี วี อาร์ อยู่แล้วยกธงไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะก้ำกึ่งนี่รอ วี อาร์ ตัดสินก็ได้พูดแล้วก็จะพูดอีกเรื่องของลีกสมัครเล่นเช่นเดียวกันมีอย่างที่ไหนเอามือเอามือไปแตะตัวกันล้มให้จุดโทษด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองครับบางจังหวะล้ำตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เพียงว่าคนไม่ค่อยไปโฟกัสกับลีกสมัครเล่นเฉยๆแต่ทีมที่เขาเดือดร้อนเขาก็บอกมาเยอะประชาสัมพันธ์ให้หน่อยโอ้ยในตอนนั้นเขาก็ประชาสัมพันธ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะเพจดังพี่เจวรปัตรเพจดังใน Facebook ต่างๆนานาพูดถึงกันต้องให้ ความยุติธรรมกับหลายๆสโมสรด้วยเพราะว่าลีกสมัครเล่นเขาก็อยากขึ้นลีกอาชีพเหมือนกันพลาดนัดเดียวคือแทบจบเข้าไปเลยเพราะแข่งกันแค่ห้าเกมสิบเกมนะอันนี้บอกไว้ว่ามาตรฐานควรปรับปรุงครั้งนี้ก็ใช้ผู้ตัดสินต่างชาติไปก่อนนะพูดถึงราชบุรีนะฮะข่าวร้ายของทั้งราชบุรีแล้วก็ทีมชาติไทยด้วยสำหรับข่าวร้ายนี้หลังจากโจนาธานเข็มดีได้รับอาการบาดเจ็บในการแข่งขันกับราชบุรีนะครับจนเขาเนี่ยถูกหามออกไปก็แน่นอนฮะผลสแกนออกมาแล้วโจนาธานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งอิชิอิเนี่ยตั้งเป็นแกนหลักไว้แล้วได้รับอาการบาดเจ็บต้องพักนาน หกถึงเจ็ด เจ็ด สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับนั่นเท่ากับว่าทั้งราชบุรีหรือทีมชาติไทยจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจนาธานในห้วงเวลาดังกล่าวแน่นอนมันจะลุกลามไปถึงในช่วงของการอุ่นเครื่องกับอินเดียรวมถึงการเจอเติร์กเมนิสถานในช่วงวันที่สี่และวันที่สิบมิถุนายนด้วยนี่คือความโชคร้ายของทีมชาติไทยโดยแท้จริงเพราะโจนาธานอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งเอาแค่ทุกวันนี้นักเตะราชันมังกรใครที่ไม่รู้จักหญิงรู้จักชายรู้จักของเขาดีจริงๆนะฮะแต่โจนาธานเจ็บอันนี้เป็นปัญหาประการหลังเราก็ต้องหามาอีกธีรพัฒน์ลีออกบอพันษาพร้อมบอหรือเอาหัวหลุนทอมเบียมาบอสุพรรณท่องสงเป็นจังไหนแน่อ่ะก็จะว่าไปถึงการหากองหลังมายืนคู่เอเลียสดอเลาะเท่านั้นยังไม่พอนะคนที่บาดเจ็บในก่อนหน้านี้สุพนัทเหมือนตาธีรทรบุญมาทันพี่เจกลับมาได้หรือยังแพทริกกูตาสันที่พักยาวยวบจัดๆเพราะว่าแต่ละคนเป็นจอมทัพในยุคใหม่ทั้งนั้นนี่คือยุคใหม่ที่อิชิจะสร้างจะสร้างเหตุไฉนความซวยมันถึงมาบรรจบในนัดนี้คือเติร์กก็เป็นทีมลุ้นโดยตรงเลยกับเรานะฮะแล้วดันเล่นสนามหญ้าเทียมที่เราแบบรู้สึกแหยงอ่ะเอาตัวรอดมาได้ถือว่าโอเคแล้วนะในครั้งนี้ที่ไปเติร์กอะนะหญ้าเทียมเตรียมไว้พร้อมแล้วไม่เล่นหญ้าจริงละเห็นแล้วว่าไทยมีปัญหาคือถ้าแบบว่าเกมมันเสมอกันอย่างเงี้ยนะก็ยังเสียวอยู่เพราะว่าบางทีเติร์กอาจจะยิงได้เยอะกว่าเราเราเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งน้อยแล้วพอไปวัดกันนัดสุดท้ายเนี่ยเราตกรอบเพราะประตูได้เสียเนี่ยก็บรรลัยได้เหมือนกันนะเออฉะนั้นมีเท่าไหร่รวบรวมนะครับหน้าเก่าหน้าใหม่เอากันมาประคับประคับประคองฟอร์มของตัวเองให้เข้าสู่เอเชียนคัพให้ได้พูดถึงพี่อุ้มกับสุพนัทเหมือนตานะครับแน่นอนยืนยันการันตีว่าทั้งคู่ไม่ได้ไปที่ซาอุดิอาระเบียด้วยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเท่ากับว่าแกนหลักในแนวหน้าแล้วก็ตรงกลางนะฮะค่อนข้างยุบพอสมควรครับว่าจะได้ธีราทรมาช่วยก็ยังไม่ฟิตพร้อมยิ่งการไปเจอกับทีมซาอุดิอาระเบียทีมนี้นะครับอันอาลีเนี่ยมีทั้งริยัตมาเรสอิบันเยสอีวานโทนี่ฟีมิโน่อย่างเงี้ยนะโอ้ยลำบากเลยนะเดี๋ยวต้องส่งศาสลักเข้าเคลียร์ทาบินัสเข้าเคลียร์แนวรุกก็สุภชัยยืนไปค้ำร่วมกับบิโชลี่เล่นร่วมกันนะครับหวังว่าจะผ่านวิกฤตไปได้แต่ว่าฝั่งอันอาลีเขาก็ขู่ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของความเหนือเขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะแฟนบอลท่านหนึ่งถึงกับทวิตเลยเขาบอกว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบุรีรัมย์เป็นทีมฟุตบอล <laughs> เขาใช้คำนี้คือเอาตรงแฟนอันอาลีนี่ขู่ตั้งแต่ตอนที่บุรีรัมย์นะจับสลากเจอพวกเขาด้วยซ้ำเขาขู่เลยเดี๋ยวจะจมให้มิดเลยงาน สบายๆเขาว่าอย่างนั้นก็โชว์รูปมาเรสโชว์รูปฟีมิโน่อะไรเงี้ยนะเป็นเชิงขิงๆเขามั่นใจของเขาแน่นอนผมยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ยบุรีรัมย์ตกเป็นรองจริงนะต้องอาศัยใจเท่านั้นเข้าสู้โดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่มีอยู่เต็มทีมนะฮะต้องเข็นศักยภาพออกมาอย่างน้อยถ้าคุณได้โชว์ฟอร์มเข้าตาเนี่ยคุณอาจจะได้รับเลือกไปอยู่ในลีกที่ร่ำรวยก็เป็นได้นะมันเป็นโอกาสเดียวทุกคนจะฟัดเต็มที่ฝรั่งกับฝรั่งเหมือนกันเอาสิฟิมิโน่ก็ฝรั่งมาเรสเอาสิกับมิโชลี่บราซิลเอาสิกับคริสปิมเอาสิกับดิออนคูฟัดให้ไหวแล้วกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแอบกังวลใจนะ AFC จัดให้อีกแล้วผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสินสามคนนะครับมาจากโอมานผู้ตัดสินหลักคืออันเมดอันคาร์บนะฮะจำได้ไหมฮะพ่อใหญ่เดอะร็อกตาถลนเขม็งเกลียวที่ทุกคนพูดถึงในรายการเอเชียต่างๆพ่อใหญ่คนนี้แหละจะมาตัดสินบุรีรัมย์ซึ่งแกชี้นิ้วปุ๊บเด็ดขาดไม่มีใครมาเถียงแกได้แล้วก็เป็นที่เลื่องลืออย่างมากหลายต่อหลายเกมวันนี้มาตัดสินให้กับประชาคมอาหรับซาอุดิอาระเบียนะครับอย่าลืมว่าอาหรับเนี่ยเชียร์กันมากเลยถึงขนาดนักวิจารณ์แบบเราๆท่านๆเนี่ยเอามาวิจารณ์รวมกันเอามาเชียร์ reaction รวมกันว่าเฮ้เฮ้เฮ้ทีมอาหรับพวกเราอาเซียนไม่เห็นมีแบบนั้นเลยอาเซียนมีแต่จะเคี่ยนกันลงกับที่มีจะจะขยี้กันมันจะมีบางทีที่ชื่นชมกันอย่างเช่นทีมทีมนั้นไปสุดแล้วจริงๆเหมือนอินโดได้ไปฟุตบอลโลกอันนี้ก็ชื่นชมกันแต่ระหว่างทางนี่สิใส่กันยับจ้ะนั่นคือประชาคมอาเซียนในโซเชียลแต่ประชาคมอาหรับเนี่ยเหมือนว่าจะสนับสนุนกันโดยเฉพาะแบบบางทีมเนี่ยทำให้อีกทีมตกรอบอย่างเงี้ยคือช่วยในการยันคู่แข่งจากตะวันออกไม่ได้อะไรต่างๆนานาพวกเขาจะถูกประณามทันทีว่าตั้งใจทำให้เพื่อนอาหรับตกหรือเปล่านะครับเขาเป็นกันแบบนั้นก็ขอให้เป็นกลางแล้วกันนะผู้ตัดสินอาหรับตัดสินซาอุโอ้ยลุงเนต้องโชว์บารมีหน่อยละงานนี้ให้เห็นว่าบารมีของแกก็มีเหมือนกันนะครับแต่ถือว่าต้อนรับดีนะซาอุให้การต้อนรับดูดิเขาก็แต่งชุดแต่งกายนะครับประเพณีบ้านเขาก็ต้อนรับนักเตะบุรีรัมย์เราต้อนรับคุณประดุจญาติมิตรเรื่องการกีฬาค่อยว่ากันนะพวกนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในทุกคลิปที่แอดมินได้อัปเดตข่าวสารไปนี่แอดก็พยายามดันคลิปนะเพราะว่า YouTube ไม่ดันฟีดเพราะว่าแอดไปลบคลิปเขาเยอะเหลือประมาณสิบคลิปเคลียร์ช่องเพราะว่าช่องมีปัญหาเยอะนะครับก็ฝากกดไลค์ช่วยกันเพื่อที่จะได้ปรากฏให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับใครที่เคยติดตามช่องของเราได้เห็นกันทั่วหน้าวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า